เอาคอยสิโม่บอกเขาว่าเขาก็ว่าหมูลงนะสิแม่
บ่ตอนแรกข่อยงงเนี่ยข่อยว่าเอ้ามันเป็นหยังวะข่อยว่า
ออกมากิน
เออ
ที่แรกขอย่านคอยแบบว่าขอย่านค้อยปุ๊บขอยก็บ้ามูลแต่จ๋าจังสิแม่ขอยกำลังสิถามไอ้ฝอยอยู่
โอ
เอามันโยกแน่นี่หลีไหน มันโยกแบบมันสิต้องคอยอู้อู้ขอยว่าคอยจิเป็นลมคอยชีวินบอกขอยว่าคอยเรียกว่าความนาน
เออว่ะ แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว รุนแรงเลยรุนแรงขั้นรุนแรง
แบบหูซึกได้เลยเนาะ
โอ้ไหวอยู่อย่างแห้งข่อยนอนอยู่
หืม
ข่อยนอนอยู่นี่ว่าหันข่อยว่าเอ้าเฮ้ยมันเป็นหยังวะเฮ้ยข่อยว่า
จ้า
ข่อยว่ามันข่อยวิ่งบ่ข่อยจะมาเด้อนะ
เอา
เออ
ป้ามู
บ้านนี้มันยังโยกอยู่ไหนวังหันนั่น
ยังย่างไม่
เออ
ออกมาข้างนอกยังโยกอยู่
ว้ายว่ะ <laughs> กำลังตื่นอยู่กำลังตื่นอยู่ โอ้ย บ้าไอ้นี่วะ
เมาอะไรใครก็มาเมา เอาหนูบอกตาเอ็ดหนูบอกตาเอ็ด
เออ
เมาเมานี่ไง บอกตาเอ็ดเอ้าเนียนคอยวิ่งเขาบอกเข้าคนนะเอาเอาเอาไม่เอา
<laughs> แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว โอ้
แบบว่าคอย
สถานการณ์นะตอนนี้ สดๆเลย
มันบ่แม่นตัวนี้ก็ว่าแผ่นดินไหวตัวนี้
คอยมูบลงแล้วมันก็ยังโยกอยู่เอามันแมนอยู่บอกว่าก็เลยหันหน้าไปหาข่อยว่า
โอ้วิ่งอย่างแห้งเนาะ
วิ่งเด้
วิ่งว่ะ
ตอนแรกข่อยว่าแต่ข่อยวิ่นเด้
เออ
ข่อยว่าแต่ข่อยวิ่น
ข่อยก็ว่ามันโอ้ผู้เฒ่าบ่กำลังจะมา
เข้าใจคือกัน
โอ้ โหว่าอีหยังวะ
กูก็บอกกูกำลังกินกาแฟลงไปบางหันนี่นะก็เลยคิดว่า
บ้าแล้ว บ่ข่อยว่าแต่ข่อยวิ่นเด้ตอนแรกนั่น
เศร้ายังเศร้าแล้ววะเนาะ
ยังไหวบอกยางแห้งเหรอวะ
ไปแล้วเนี่ย ไม่มันอยู่คลองไหน เขาแสดงว่ามันเป็นแสดงว่าเป็นเบิร์ดอยู่แถวคลองหกคลองหยังกับ
อืม ถ้าเบิ่งข่าวถ้าเบิ่งข่าว
น้ำหมูบ่เทียงเอาอีกแล้
เอาอีกแล้ว
วเสร็จเลยบาทนี้
เออ
อาการแบบอย่างอื่นเนี่ยนะเฮ้ย อาการแบบได้ไหม
งานนี้ยังบ่ทันแล้วอยู่น้ำสิบ่ทันหูหรอบาดนี้
บ้านหมุนว่าเออเออเออ
ออกมามันยังโยกอยู่ไหนโยกอย่าง
กี่รถ
แม่น
กี่รถดับไฟอ่ะเลื่อนเลย
บ่
คือมาถ่ายคลิปเนี่ย
ไทยไทยประทัดเลย
ต้นไม้อะที่หัวอยู่ หมดยางแห้งนี่ต้นไม้ต้องหอย
ยังไง
แม่นเลย
ต้องข่อยจังสิ
พระรามสองเลยสุดแท้พระรามสองเลยสุดแท้แบบนี้
กูว่าต้นมันอยู่ไหนอ่ะ มันยังมาหอดปีใดกูว่าต้นมันอยู่ไหน
คลองหาคลองหกยังไหวเนาะ
เออ
น้องมึงมาเฮียนนี่แค่นี้
ไหมมันบ่มี
บอกว่ามึงอย่ามาเฮียน
บ่เคยบ่เคยพอ
เอาคนนี้คือมาจอดลงใกล้อากาศประมาณนี้
แล้วไปหาเมียแล้วสิ
เอออยากเมียเราอันนี้แค่นี้มันเป็นลิ้นเหรอ
เนี่ยนั่งอยู่โทรมา
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว ไหวเวียน รถโยกเลยวะ โอ้ <laughs> โอ้มันไหวรุนแรงนะเมื่อกี้เนี่ย ผมนอนอยู่ผมนึกว่าผมเวียนหัว
เต็มจับดูหัวใจเต็มเป็นไรวะเต็มไม่สบายบอกวะทำไมจะ
<laughs>
หมุนอย่างเงี้ย
เออนอนอยู่นึกว่าตัวเองเวียนหัวที่ไหนได้ออกมาต้นไม้โยกเลย
จับเอกตีไปเงี้ย
<laughs> เออ แผ่นดินไหวครับแผ่นดินไหว <laughs> เป็นจังได
คือยังสีอ้วก
แมนมันวิ่นตัว
ไฟก้มอยู่ยังสีไฟก้ม
เออ
ไฟวิ่งแดดไฟสิปุ๊บไปพูด
เออ <laughs> คือกันนะข่อยหันน่ะ
ตัว
แล้วน่ะวิ่นแล้ว
มันอยู่ยังฉี่เนี่ยไปเอง
เออนั่นแหละ
นั่งนี่รถกูจะ
<laughs>
โยกยังสีเนาะ
จะหักแล้วเนี่ย
เออมันโยกแห้งอยู่เลยว่าหัน
เนี่ย
บัวออกมาหาไปเอาหลาน
ต้องมาต้นมันอยู่ไสต้นไหนกัน
ก็ได้ฝ่ามือ
แม่นต้องพังแท้เลย
เดี๋ยวก็มีข่าวเดี๋ยวก็มีข่าว เดี๋ยวก็มีข่าวแต่ว่ามันสิมาอีกบ่ระวัง มันสิ บ่มันสิไหวอีกบ่
ไว้ได้ตรวจไหนรถนะ
กลับบ้าน
มันมา
มันอาจจะเป็นหลายพื้นที่อยู่
มัน
แต่บ่ฮู้ว่าจุดมันอยู่ไส
มันมาดูๆเลยพวกแผ่นดินไหว
เพิ่งเป็นนะครั้งแรกกรุงเทพนี่
ครั้งแรกแล้ว
โหหนักอยู่เว้ยอยู่ดีๆมีเวียนหัวพร้อมเลย
แต่ว่าหู้สึกได้ทุกคนเนาะ
นั่งบิวอยู่เส้นทัน
บ่รู้ว่าแผ่นดินไหวรู้แต่ว่าเจ้าของน่ะเวียนหัว
เออ
เป็นอย่างคือเวียนว่ามันขึ้นหนา
เข้าใจ
เออคือกันคือกัน
ใจคือกันว่าแต่เจ้าของเวียนหัว
สั่นเลย
เออ
มีว่า
ว่าไม่มีใครมาจับ
คนแลนออกจากงาน
ผมนอนอยู่ ผมนอนอยู่ผมนึกว่าผมเวียนหัวนะพี่เอผมก็เลยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาได้สักพักแต่แอดบอกเอ้ยแผ่นดินไหว
เป็นเล่นไหม
วิ่งออกมา
หักบ่เอาหลานออกมาแม่แล่นออกมาแต่
กำลัง
โอ
จากของ
กำลังเนี่ย้ ขอยกระวิ่นขอยกระเนี่ยไปหาไอ้บอยเองสิแม่วันแล้ว
เออ
ขอนแก่นกับบินดินไหว
แล้ววันนี้บอกว่าเขาได้ว่า
ถอดขอนแก่นคุณไม่ไงขอนแก่นกับไหว
สายไหมครับบ้านผมอยู่ดีๆก็เขย่าเพื่อนนะ
เขาขำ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  แล้วว่าแผ่นดินไหวบ่เอาหลาน
อยู่สายไหมครับสายไหม
ก็เมื่อยเลยหำได้เห็นงานไปกูสั่นสั่น
สายไหมกรุงเทพ
โอ้
รอบๆอยู่ไปวัน
ขอเอาขอวิ่งจนขอสิหักว่างนั่นน่ะเอา
โอ้ ไหวจนรถเลื่อน
เอออายุอยู่กับบ่อายุ
รถเลื่อนเองอ่ะ
เออรถพี่บอยพี่ลุง
เอาใหม่ไหมขอแน่
อันนี้เลื่อนไปเลื่อนมา
เออ
มันบ่มีแนววัดเนาะเออนี่หยังก่อวัดนี่หยัง
มันเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มีข่าวมาเบิ่งโลดมันไหวแห้งปานนี่
บ่เอิ้นหมู่ออกมาบ่เอาหลานนี่แหละกูเงินบอนเดียวนี่แหละแล่นออกมาก่อนเมียก็ลูก
<laughs> เพราะว่ากำลังถ่ายคลิป
แล่นออกมาก่อนเมียแค่ลูกพี่แกว่าทำไมรู้ ก็ฮู้แล้วเนาะมันเป็นเบิด
เอามันก็เป็นหมดทุกหม่องกรุงเทพมันเป็นหมดบ่
บูนนี่ดีนะมันอยู่เส้นทันคนแลนแตกเออว่าเขาย่านแต่เขาล่มละตึกเหยียบมันนะ
นา
เออ
คนแลน
คนหลอกแลนออกจากห่าง
แล่นออกจากห่างเนาะ
เดี๋ยวก็เป็นข่าวเด้อเบิ่งโลด
มันว่าตอนนี้มันอยู่ที่กลาง
เออ
มันเป็นไปทั่วพี่แคทไม่รู้เหรอ
แจ้งเราแหละมันว่า ก็เลยว่าเออออกมาก็เลยว่าลุงบอกให้ป้าออกมาคือ
ออกมาออกมาบอกมันออกมา
ได้ยินเสียงนี้
การตอนนี้ออกจากบ้านว่าซั่น
ทีแรกก็นึกว่าหมูเด้งมา
เออ
มา
เปิด ทีแรก ได้ยินอยู่นิดนึงพักนึงก็หยุด
บักหำนอนตะเว้นขย้อนแผ่นดินไหว
ได้ยินประตูไปค่ะก็เหมือนกันชอบหน้าไปจับ
<laughs>
นอนรับแต่หาโมงเช้าคุณแม่
ประตูไว้แก
ใช่
นี่ว่าดิ
โอ้กะจำพ่อละแม่เป็นไปทัวร์ที่เนาะ
โอ้เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
จังว่าพี่น้องข้างบ้านจังว่า
พี่พิงกับมาเฮียนแผ่นดินกันเลยไหวซ้ำ
ร่างกายแล้วไม่ไหวมันก็จะอ้วก
ถ้าเราโยกเองมันก็ไม่
ก็เลยไปจับประตู
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวต้องนั่งอยู่ข้างนอกเข้าใจไหม
เป็น
สีห่างไหม
อย่าเข้าไปข้างใน
โอ้โหก็ฟ้าวความหนาลงไปจากเนาะก็ว่าเอาก็สิอ้วกก็สิหักมันวิ่นแห้งคอยว่า
คือจับมันได้มันสิวางสินะ
ให้เรียบมัน
จ้าบอกสิ จ้าบอกสิหูไฟ
ถุงเงินแผ่นดินไหว
รีบลงคลิปคลิปนี้ย่างหน่อยหลายหมื่นอยู่
พี่แคทมา พี่แคทรู้ไหมล่ะ ก็รู้จะทำไม่ได้ไหม ก็เมื่อย
ถุงเงินแผ่นดินไหว
ห่างได้บัดนี้
วิ่นปากกลางแห้งแล้วบ่ว่าหลานบ่หู
เพราะว่าตื่นเต้นนะ
จิกกูมันนี่กูมันเยี่ยวดิ
มันนอนโอ้หางเลย
มันนอนอยู่ทั้งแห้ง
โอ้ยมันบ่ได้หูจักไหวจักฟ้าแล้วตัวนั้น
มันก็จะว่าผู้ใดล่ะมาอวยอูมันก็จะว่า
เออ บอกข่อยก็ว่าได้ข่อยวิ่นเด้ข่อยนอนอยู่เอ้าอีหยังวะ
เอออายุก็บ่อายุแล้วมันโยก
โอ้มันโยกแห้งเนาะจังสิเลย
บ่ตอนเขาออกมาน่ะโยกแห้ง
เออข่อยยืนอยู่ข่อยก็ยังหูซึก
ตอนพ่อแยดว่าน่ะ
ข่อยยังหูซึกได้เลยว่า
นั่นแหละยืนมันยังจะเอียงเนี่ยเอียงใต้แล้วว่าโอ้
เออโยกอย่างแห้งเลย เออ
พี่น้องเอินอยู่ผิด
พยุทธอยู่กับที่จะจับประตูแล้ว
อะไร
<laughs>
ว่าจะคงจะอยู่ใส่
เออเอิญเขาออกมา
<laughs>
แลนออกมากระลูกหัวฉันอยู่ใช้เอิญหมูออกมาไหม
แผ่นดินไหวทุกที่เลยพะนะ
เงินไหล
ผมนอนอยู่
สิฮะ
ไม่เป็นไรเฉยเลย <laughs> ไม่เป็นไรเฉยเลย <laughs> แผ่นดินไหวทุกที่เลย
เอาพ่อใหญ่คือมาได้
เอาบ่ได้เงินดอกก็ไหวบ่ไหวแล้ววะ
รถกูกล้วยอยู่แล้วแล้วอะ โอ้ยไม่ เนาะก็ค่อยพอกับพอเนาะสูจะเอียง
โอ้แล้วเกิดมันมาอีกเฮ็ดจั่งใดนั่งใจเย็น
ตายตาย มันเป็นแนวได้นี่เนาะ
เออ
หาผมมากินแบบไปเอง
เออ
ที่ห่า
วิ่นไปเลยเหรอวะ
เฮ็ดเอาคักๆคือหยังเงินทองสิได้ใช้บ่
กูไปกินตอนหัวก็ลูกเองนั่นแหละ
อีพอ เออ
แต่ทำไมล่ะก็รู้แล้ว
เป็นผู้เห็นยัง
ถุงเงิน แผ่นดินไหวรู้ยัง ถุงเงินรู้ยังแผ่นดินไหว ถุงเงินไม่รู้เรื่อง
รอพ่ออยู่ บ้าง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแผ่นดินไหวรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า
หิวเขา
นั่นเด็กใครแม่งถึงใครเหลืออยู่เลย แต่แบบเนาะ
เขามาแม่ตัวเขาไปเอาหลัง
นอนอยู่หรอวะเอ้ามันเป็นหยังวะคือวิ่นแนวนี่วะสมอง
คือโหว่าแล้วแลนก่อนหมูได้ไหนแล้วมาได้เอาผู้ใดใด
ผู้ใด
ว่าคน
โอ้ ยของเสียเลย
เอาป้าแต่ว่าจะของแลนก่อนหมู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ้าของหูซื้อไก่แรงนี้ก็ ลูกก็ว่าเอาร้านก็ว่าเอาแล้ววะ
<laughs> ของห่างเอ้ยป่าไอ้ดีเจ้าดี
อายุอายุแล้วก็อายุแม่ก็ด่ากา
เออ <laughs> เรียนหนีก่อนหมู่แล้ววะดิ บ้าไอ้ลีว่ะ <laughs>
เขาก็หันไปไอ้บอสแล้ว แล้วถือว่าคนรุ่นนี้อย่างที่คนหมูร่มใส่จานก็หันไป ผมก็ข้างเออ
บ่ข่อยก็วิ่นอยู่เด้
เออ
หมูอยู่ในตู้เย็นน่ะไปเอาหมูมาใส่
เออแล้วว่ามันวิ่งคือเป็นแกนหากันนะจนคอยหมู
เอาผักใส่น้ำต้มมาม่ากินผัก
แล้วว่าคอยหมูคือลง
มันวิ่นเนาะ วิ่นโคก
เขานั่งอยู่อยู่ในเฮียนผู้เดียว
แผ่นดินไหวที่สายไหม เอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
กันเพิ่นมา
ที่อื่นไหวไหมครับ
เอาขอนแก่นสิเนาะมันก็สิเบิดตัว
บ่ผู้ใดว่าขอนแก่น
หมูเขาลงขอนแก่นเลย
นั่นเขาว่าแล้ว
แม่เบิดก็แม่ก็ยังม่วนมันสิได้อยู่ทง
บ้านแผ่นดินไหวเฉยเลยแตกตื่นทั้งอำเภอพะนะ
ว่าไง
โอ้บ้านผมอยู่ดีๆก็เขย่า อยู่ตรงไหนกันครับ
จริงวัน
เปิดเบิ่งข่าวโลดนี่ถ้าเบิ่งโลด เอาดังเลยเหรอ
ปลาเป็นเชือก ปลาเป็นเชือกที่ไหน
มันวิ่งมันอยู่นี่
<laughs>
เขาก็มา
หม้อก็ใส่หม้อน้อยหม้อดีเนาะ
ครับลูก
ล้างนำแหน่กินข้าวแล้วบ่มักล้าง
เขาหลัง
อืม ดีแล้ว ไม่ใช่อุกกาบาตตกนะ ผมนอนอยู่ไม่เป็นไรเฉยเลย <laughs> โอ้โหอะไรเลย สู้ คุณโซสู้คุณสู้ 2559
เออ มันแรงนะไม่
ไปตรวจเบิ่งบ้านเด้อ แตกร้าวหรือเปล่า บ้านทาวน์เฮาส์
ว่าถูก
แต่พูดถึงว่ามันโยกถ้ามันโยกเนี่ยน่ะแปลมันไหวแห้งไหวไกลอยู่
มันแบบ แรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้
เออ
ปกติบางหม่อง
แปลว่ามันไหวอยู่ไกลเอ้ยไหวไหว
อยู่ใกล้ใกล้
ได้
เออ พื้นที่ก็ที่ แถวใดบุญ ต้องเบิ่งข่าวว่ะ อืม
พี่เท่งแผ่นดินไหวแล้วครับพี่น้อง
อืม <laughs>
นครปฐมแรงมากว่าสั่น
อืมนครปฐม
เออ
แปลว่าแถวไล่มาจากทั้งที่ตัว
แถวต้นนี่นะ
พูดแล้วนครปฐมนนทบุรีไล่มา
นั่งไม่รู้ว่าเสียงดังโดดๆก็อยากจะก็ลงเหนือก้นกับสีเหยียบก็ตายเอาคน
เขาก็ยืนตัว
หัวคนลางออกห่าง
ยืน แต่ลังให้เขาลังก่อนเขายืน แต่เวลามันมีเหตุการณ์หยังเนี่ย
มันคนมันคิดบ่นี้ไง
อืมมีหยังต้องยืนไว้นิ่งๆไว้ใจเย็น
นิ่งไว้ การเขียนแผลเขียนไม่อยู่จ้าก็อยู่
เราบ่เคยเห็นเนาะมันเป็นแนว้นี้
โอ สุโขทัยเอาหนักรู้สึกเหมือนบ้านสะเทือน
เออ แปลว่ามันสิเป็นแถวนี้มั้งแถวภาคกลางนี่ ไม่ฮอดบ้านเราบ่
บอกแล้วนะใครก๋วยเตี๋ยวนะ
เอออาน้อยบอกอยู่ ปิดเทอมมึงบ่ไปบ้านไปขายซอยหน่อย กลับก็พี่บิวที่หลับพี่บิวให้กลับ
ตื่นก็หนักนะเอาใจหนัก
อยู่กับ นครปฐมมีแห้งแห้งก่อน
พอกลับอ่ะ
โอ้ไม่ได้กลับคือ
ใครพูดอ่ะ
เริ่มมีข่าวออกตามกระแสโซเชียลแล้ว
ทำงานเลย
อ่าเออนี่
ออกรถมาค่างวดยังไม่มีเลย
เขาจะได้ดู
คนเริ่มโพสต์แล้ว
เออ
ว่าโพสต์แล้ววะเริ่มโพสต์แล้ววะ
คนเริ่มโพสต์กระแสข่าวเริ่มออกแล้ว
เออเมีย
อ๋อ
ตอนนี้อุดมสุข
เป็นยังไง
ไหน
อุดมสุขของที่เขาซื้อยุงอุดมสุขก็แรง
อ๋อบักไอ้เจ้านี่
เนี่ยผมซื้อยุงเลย
โอ้คน
เอาก็ตึกมา
โอ้คน
อันนี้แถวอุดมสุขนะเนี่ย
มือเสียเปรี้ยเปรี้ยเลยว่าซั่น
ก็ถือว่าหนักอะแรง
อีบิวว่าท่อน้ำแตกอยู่บุญ
โอ้แปลว่าแห้งเลยว่ะ
แถวคอนโด
ก็แสดงว่ามันต้องมีหม่อง
แรงแรง
แห้งแห้ง
สุดจนแบบว่ามันลงทับท่อน้ำแตก
บอกแม่น้องไออย่าเพิ่งเข้าห้างมันอาจจะมี aftershock ตามตอนนี้มันแค่เตือนก่อน
เออมันว่าย่านเกิดอัปเตอร์ช็อค
มันเตือนก่อนไงมันต้องมีหนักตามเนี่ยตอนนี้
อืม
โซเชียลกำลังลงหลายพื้นที่
เครียด
ตามกระแสโซเชียล
บอกเขา
แต่ว่าตอนพ่อแย่เป่าแนมไปต้นไม้ใหญ่ซิมโยกเลยเด้
เออแล้วว่าอยู่แปลงยางนี่
เออต้นไม้แล้วโยกเลย
ลุงโอ่งว่าไทย ลุงโอ่งว่าไทยลูกบนท่านรถอีบอยมันไหลไปไหลมา
ข่อยกระทายบ่ทันข่อยก็มาจับโทรศัพท์ข่อยกำลังสิถ่าย
ไม่ได้ถ่าย
แผ่นดินไหวเขาตื่นกันทั่วประเทศ
แผ่นดินไหวบ่ยางแห้ง
ไม่ได้ถ่าย
เบิ่งหนังมึงไหล
เฮียนมันโยกบ่ฮู้บ่
อ๋อหนูก็ว่าอยู่หนูนึกว่าหนูเมา
คือกันคือกัน
อ๋อคือแบบหนูก็นั่ง
เออเออ
อยู่ข้างบนหนูก็ทำท่าอ้าวเฮียมันก็ไม่เป็นไรนี่หว่าสักพัก
แม่น เออนั่นล่ะก็โยกนั่นล่ะ
แบบเหมือนคนเมาเลยคือมันโยกในสมองอะแต่ตัวมันนิ่งอะ
ว่าหันนั่น เออ
ความรู้สึก
แต่ในสมอง
นั่น
เดียวกันเลย
มันแบบ
ไปเอ๋ยังสิห่างว่าหั่น
เออใช่จะอ้วก
เออ
หน้าขาพ่อนกับเมาเพราะหน้าขาพ่อน
เมามันโยกไง
รออะไรอะ
หายก็กินเหล้าขาวเบิดหลายขวด
นั่นแล้ว อ้วนเนาะ
บ่ตอนแรกผมว่าแต่ข่อยวิ่นเด้
ขึ้นรีบจับ
เหมือนวิ่นหัวเอาเป็นหยังวะ
โอ้เนี่ย
ใช่
พ่อแย่ท้องขึ้นเอ้ยแผ่นดินไหวบ่นะแล่นออกจากเฮียน
ไปหาเจ้า เออ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น
นั่น
ยาง
ผมคิดว่า
แหละ
บ่า
เจ้าเห็นคนมูมใส่จักบ่
อ๋อ
นี่เด้พ่อใหญ่ถามว่าเราแท้คนในคอนโดแลลงหมดอะ
มันสั่นนะในเมือง
เขาบ่กล้าลงลิฟต์เด้พวกนี้
ในเมืองมันสั่นนะ
สันสันเบอเบิดปุ่น
สั่นเบิด
ผมก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นโรคอะไรว่าอยู่ดีๆทำไมเวียนวุบวุบ
จากนครปฐมมาปุ่นเลย ปุ่น หอด
นี่
ใส่เอานัดอยู่ใส่ก็เอ้ยสุโขทัย
เออนี่ พวกอยู่คอนโดนี่สะเดือสะเดือกล้านอนออก
ใจสั่นเลย
เออ
โอ้ย
เออ
มันรู้งี้
อืม
คอนโดแถวนี้รถนานๆไปอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
เอ๊จับโทรศัพท์บ่ทันว่า
แบบทำไมข้างบนมันเป็นไรคือมันเห็นเลยเหรอว่ามันสั่น
อ๋อนี่ต้นไม้แขวนยายสิ่งมันโยกจังซี่เลย
รถอันนี้รถน่ะบอยน่ะ จะไหลไปไหลมา ลุงวงมันทายบ่ทัน
มันก็สิจังซี่ล่ะแผ่นดินก็สิ เออเห็นคลื่น
เดี๋ยว
หนูนั่งอยู่อย่างนี้แหละนี่
นั่งเฉย
<laughs> นี่เลยท่าประจำ นั่ง ชื่อเป็นไรวะจะอ้วกแตก เมาเหรอก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มันโยกมันโยก
เนี่ยจนได้ลงมาอาบน้ำไงแบบ
นั่นเห็นว่าเขาไล่สดมาเองเอ้ยเขาส่งมา แต่ว่าคนผมไปหาคนอุดมสุขบ่ไปหาว่า
อืม
ไอ้นี่หลายเนาะคนแตกลงมาจากนี่เนาะ
อุดมสุขแรงอืมลงจากคอนโด
พวกอยู่สูงแล้วมันแล่นขี้แตกแล้ว
เรียกเล่นแรง ช่องข่าวอยู่ไหนว่าข่าวไม่ลง รอฟังคลิป ลง ข่าว มันต้องหาแหล่งเพจได้
ได้มันหาได้อยู่แล้ว
แต่สายใหม่ถือว่ายังไม่แรงเท่าฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนี้มันแรงกว่า
โอ้ดินแดงข่าวคือที่ปากตกใจหมดที่หอแผ่นดินไหว วินผู้ใดก็ว่าแต่เจ้าของวินนะ
เออ
หลักการเหมือนกันหมด หลักการเดียวกันหมด
โอ้ยลูกบ้านเฮาก็รับรู้ได้
ว่า
เออนี่เดี๋ยวลุงอ่อยลงแผ่นดินไหวขนาดใหญ่น้ำในสระยังมีคลื่นแล้ววะ
โอ้แปลว่ามันไหวแห้งตัวนี้
อยู่ไหนจังหวัดไหน
สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์โอ้
เออ เนี่ยลุงอ่อยโทรไปหาลุงอ่อย
แปลว่าน้ำในสาเรามันก็สิกระเพื่อม
แม่นเป็นคลื่นแล้ววะ
เออนี่แหละโลกมัน สุดยอดแล้ว
โลกปรับตัวเคลื่อนตัว
เออ โลกมันร้อน
อีนั่งโกว่าเวียนหัวจนเดินหายาดม
เออ เออ
โอ้น่ากลัว
ตอนนี้แผ่นดินไหว
โอ้อีหลีเลย
ตรงกับตอนที่
อันนี้
บอสเกิดในเกม <laughs> ตลกอี
เป็นอย่างน้อยนะ กินอะไร
มาม่าเนาะ
อ๋อกินชีสแน่เลย
มาม่า แม่
เนี่ย อยู่ศูนย์เด็กเล็กไอ้นมมันลง
อืม โยกแห้งบ่
เพิ่งเคยเจอแผ่นดินไหวมันเขาช่วงวิ่งวิ่งอยู่อยู่นึกว่าจะของวิ่ง ของใจคือกันเลย
เออเฮาก็เบิ่งเฮาก็ถ้าใครอยากรู้การไอ้นี่เขาน่ะไปเบิ่งคลิปประเทศญี่ปุ่นน่ะ เห็นบ่เขาสิจับหันจับนี่ไว้ก่อนเด้
แล้วทำไมเขานั่งโยกอยู่
บ้าน แต่บ้านเขาอะไหวแห้ง
ไว้แบบว่าตู้เย็นลม
บ้าน แม่นบ้านเขาน่ะไหวแห้งกว่านี้อีก ซ้ำนี่โอ้ยอย่าไปตื่นเต้นเขาว่าเลยล่ะ
ครั้งแรกเนาะ
บ่ตื่นเต้นยังปานนี้
เขาไปเบิ่งใน YouTube นั่นในคลิปอะญี่ปุ่นแผ่นดินไหวเนี่ยมันสิมีให้เห็นเลยล่ะเต็มอยู่บางเทื่อสะหลอดไฟหลอดเฟยนี่โยกหายว่ามีหยังนี่ว่าซั่น
แหวง นี่ลงตรงเตงเลยนะ
แม่น เป็นจั่งซั้นเจ้อยู่เลารู้เรื่องหยังนำเขาบ่ล่ะ
ผัวเพิ่นยังขี่รถเป็นหยังเป็นหยังเลย
<laughs> เลา
แล้วอยู่ทั้งรถแล้วมั้งตอนนั้น
บ่เลาก้มไปเอาหยังดอกเลาว่าเลาก็วินคือกันเลาว่า
บ่แต่แล้วก็บ่คิด
เลาว่าแต่เลาเป็นหยัง
บ่คิดว่าเป็น
พวกอยู่คอนโดมึงตายกล้านอนบ่น้อ
เอาข่อยจังข่อยนั่งหลับตาบางนั้นแล้วข่อยก็เลย
แล่นลงมาแนวนั้น
หมูลงจังซี้
แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกหวาเขาเฮ็ดระบบไว้อยู่พวกตึกสูงสูงเขาตอกเสาเข็มเสาหยังเห็นบ่ตึกใบหยกนั่นเวลาแผ่นดินไหวมันสิโยกไปนำแผ่นดินไหวเนาะเฮ้ยอ้วนใหญ่ลูกโป่งไปตกปลากิเลสได้ล่ะ
พ่อใหญ่เพิ่นแล่นหนีแต่เจ้าของแล้ววะ
ว่าตาย
หลานก็บ่เอาว่าแต่แม่ใหญ่ว่า
ของห่างเอ้ย
หลานแล้วหลานก็บ่หลานนำแล้วว่าแล่นหนีผู้เดียวแล้วว่า
เออ บาดตลกแผ่นดินไหว
วิ่นยางแห้งแล้วก็เอวน่ะ